เป็นยำแซลมอนนะน้ำปลาร้านะครับ
ปลาแซลมอนไข่ปูเท่าไหร่อ่ะ
แล้วแต่ แล้วแต่แล้วเดี๋ยวบอกน้องฟุกเวลาเก็บตังค์
ยกดูหน่อยน้องเบส นี่ นี่เติมหอยนางรมกันอีกแล้วนะครับ ถุงที่สองแล้ว
ยำรวมมิตรตำข้าวโพดค่ะ ไข่เค็มไหมแม่ ร้อยสิบบาทค่ะ
แม่ไม่หมดอยู่ในตะกร้าข้างล่าง
ยำสองไข่เท่าไหร่ครับน้องเบส
สองไข่จะร้อยยี่ค่ะ
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ นะเดี๋ยวเราไปดูเมนูทางร้านก่อนนะครับ เมนูมีเป็นร้อยนะ เมนูไม่ได้มีแค่นี้นะมีสองหน้านะครับเดี๋ยวให้ดูอีกหน้าหนึ่ง นี่เมนูมีเป็นร้อยๆเมนูเลือกได้เลยนะชอบทานอะไรนะ เดี๋ยวไปทักทายน้องเบสกับพี่เปิ้ลกันนะครับ จ้าเอ๋น้องเบสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้ผู้ช่วยใหม่น้องอ้อนน้องอ้อนสวัสดีจ้า <laughs> อุ้ยไหวสวยด้วย <laughs> เจ๊เปิ้ลสวัสดีครับ นี่อันนี้เป็นยำอะไรครับน้องเบส
แซลมอนค่ะ
เป็นยำแซลมอนนะ วันนี้เสียงอ่อยๆนะยำยังไม่ได้หยุดเลยนะเปิดร้านนะครับ
มีแค่นี้เนาะแม่ไข่เค็มไปยัง เอาจะต่อตำปลาร้ากุ้งสดนะแม่ที่โต๊ะสองสอง ค่ะ อะไรวะอยากตายวะ
นี่เป็นยำแซลมอนนะน้ำปลาร้านะครับ
ปลาแซลมอนไข่ปูเท่าไหร่อ่ะ
แล้วแต่ แล้วแต่แล้วเดี๋ยวบอกน้องฟุกเวลาเก็บตังค์
ไหนยกดูหน่อยน้องเบส นี่นี่เป็นยำแซลมอนนะครับโอเค
น้องฟุกคะ แม่ต่อตำปลาร้ากุ้งสดหน่อย แซลมอน
แซลมอนอีกแล้วแซลมอนออกรัวๆนะวันนี้นะ นี่เป็นแซลมอนอะไรครับ
แซลมอนไข่ปูค่ะ
แซลมอนไข่ปูแบบนี้เท่าไหร่น้องเบส
ร้อยแปดสิบค่ะ
ร้อยแปดสิบบาท
ยกให้ตัวเอง
นี่ร้อยแปดสิบบาท
น้องฟุกคะ
แซลมอนไข่ปูนะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ
น้องแบงค์น้องแบงค์หยิบกระดาษชู่บนโต๊ะให้เราหน่อย ต่ออะไรมา ยำวุ้นเส้นรวมมิตรแยกน้ำแยกน้ำผัดดีค่ะ
ต่อด้วยยำวุ้นเส้นรวมมิตรแยกน้ำนะครับ
ทานยำดูเมนูก่อนได้เลยค่ะ
เมนูนี้ก็จะหกสิบบาทนะครับ เส้นรวมมิตรก็จะมีหมึกมีกุ้ง หมึกกุ้ง
หมูยอหมูสับค่ะ
หมูสับหมูยอนะครับ ไส้กรอก
หมูยอจะหมดแล้ว
จะหมดแล้วเหรอ
ค่ะ
อืมหมูยอขายดีนะครับวันนี้
แยกนะคะ อ่าเอาเพิ่มมาก่อนเลยค่ะ
แบกน้ำยำกลับบ้านนะครับ ชุดนี้หกสิบบาทนะน้องเบสนะ
ใช่ค่ะ โต๊ะไหนเพิ่มนะ
พี่สั่งยำวุ้นเส้นไหมคะ
เอาที่เพิ่มก่อนยอน
เดี๋ยวที่โต๊ะสั่งเพิ่มเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นหอยนางรมค่ะ
ขอจดให้หน่อยได้ไหมคะ
กระดาษปากกาด้านนี้เลยครับ
น้องมีเห็ดเข็มทองไหม มีค่ะ
ยำหอยนางรมนะ เดี๋ยวมาดูวันนี้น้องเบสหอยใหญ่ไหมเดี๋ยวดู
กลางๆค่ะ
กลางๆนะครับวันนี้หอยไม่ค่อยใหญ่น้องเบสบอก แต่สดนะ ตักที่หลักเลยครับ
ของพี่ใส่ถ้วยนะคะ
ที่เดิม ที่เดิมเหรอ
นี่นะคะแปดสิบบาทค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมีหอมเจียวให้นะคะ
แปดสิบบาท ที่เดิมอ่ะ
น้องยอนสามไข่ก็ไม่มีการให้คุณหญิงไปเลยนะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าเอาแยก
โต๊ะไหนอ่ะฟุก
โต๊ะสามหนึ่งเพิ่ม โต๊ะหนึ่งสองมีตำไหลบัวปลาร้าหนึ่ง ปูปลาร้าหนึ่ง ต่อยำผักกระเฉด
เดินแรงไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาเอานะคะ ค่ะ อันนี้ที่โต๊ะนายอน
ค่ะ
หนึ่งสองนะคะ
บอกแม่ยัง
บอกแม่แล้วส้มตำ
ต่อด้วยตำไหลบัว
ใช่ตำไหลบัวปูปลาร้าค่ะ เออแล้วก็ต่อด้วยยำหอยนางรมกับตำปลาร้าปูม้าค่ะ ตำปลาร้าปูม้าเผ็ดปานกลางนะคะ ค่ะ
นี่เติมหอยนางรมกันอีกแล้วนะครับ
ถุงที่สองแล้วค่ะ
ถุงที่สองแล้ว
ค่ะ
อืม นี่ต่อด้วยยำเลยครับน้องเบส
ต่อยำหอยนางรมอะค่ะ
ยำหอยนางรมนะครับ
เหลือหลายคิวไหมคะ
แม่สี่ร้อยสี่สิบจ้า
เหลือไม่เยอะแล้วครับ
สองบินจ้ะ
เหลือสองบิลแล้วค่ะ
สี่ร้อยสี่สิบ
เฮ้ยจะกินยำอะไร หมึกกรอบ หมึกกรอบมันยำอะไรยำรวมเหรอ ทำไมมันเป็นเมนู
ยำหอยนางรมนะ
นี่ค่ะ
อืมแปดสิบบาทนะ
ค่ะโหอันนี้ใส่ถุงค่ะแล้วก็ดึงบิลใหม่มาให้พี่เลย
บอกยำรวมเลย
อันนี้ต่อด้วยอะไรน้องเบส
ยำวุ้นเส้นค่ะ
ยำวุ้นเส้นแต่หั่นคอหมู
ใส่คอหมูค่ะ
อ๋อวุ้นเส้นใส่คอหมู
อันนี้ ลูกค้าระบุหลายอย่างค่ะ
อ๋อ
โตโอกลับบ้าน
หมูยอปลาหมึก อันนี้แปดสิบ
ก็ลูกค้าสั่งหลายอย่างในถุงเดียว
ค่ะ
เปิ้ลก็ตำส้มตำไม่เลิกนะ
เค็ม
ตำจนเบอร์
ตำจนเบอร์
พี่เขาบอกเดี๋ยวมาเอาที่ร้านนะ รสจัดใส่ถ้วย
แม่ห เสียบบินได้เลยจ้า
ยันขาอันนี้แปดสิบนะลูก เราก็ต่อยำรวม ต่อด้วยยำรวมมิตร แยกน้ำยำหรือยำไปเลยคะ แม่หมูยอหมดนะ เพราะวันนี้มีแต่ลูกค้า ลูกค้าสั่งแต่หมูยอ
สั่งแต่หมูยอ
ยำรวมมิตรอยู่ไหมคะ ยำไปเลยนะคะ มิตรกับตำข้าวโพดค่ะ ของใครอ่ะ เออ
ด้านหน้าด้านหน้า
ของพี่ป่ะตำข้าวโพดไข่เค็มไหมคะ เอาใส่ถ้วยปิดฝาเลยใช่ไหมคะ แม่ตำข้าวโพด ใส่ถ้วยปิดฝาเลยนะ อันนี้ยำรวมของน้องเสื้อม่วง แล้วก็ต่อยำรวมเผ็ดน้อย
<laughs> เจ๊เปิ้ลบอกตำอร่อยนะ
รวมมิตรอย่างเดียวได้แล้วจ้า อันนี้ตำปูม้าปลาร้าหนึ่งค่ะหกสิบบาทจ้ะแม่สี่สิบค่ะ มาเลยค่ะส่งมาเลย ของพี่ได้ยังคะโต๊ะสองสองเอ้ยโต๊ะสองสาม
ได้แล้วค่ะเท่าไหร่คะ ของพี่แปดสิบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ส่งยำมันถ้วยในถ้วยดีค่ะ
ตำข้าวโพดไม่ไข่เค็มเนาะ
อืมใช่ค่ะ
แปดสิบแม่ขอยี่สิบค่ะ
แม่ เอาใส่กล่องปิดฝาให้พี่เขานะ
สองค่ะลูก ขอบคุณค่ะ
เราไปเลยครับจดได้เลยนะครับ
ยำหอยนางรมตำปลาร้าปูมาได้แล้วนะคะ มีค่ะ แม่ตำปูม้าเท่าไหร่แม่
อันนี้เครื่องยำรวม
ร้อยสี่สิบบาท
ยำสองไข่แยกน้ำไม่เผ็ด
เก็บตรงนี้เลยค่ะ แกนของตู้เลย
ไม่เผ็ด
ร้อยสี่สิบบาท
ยองขอถ้วยหน่อยค่ะ
ปกติ
ต่อด้วยยำเลยครับน้องเบส
ยำสองไข่ค่ะ
ยำสองไข่นะ
ส้มตำก็ใส่
ใช่ค่ะ มะม่วงเรามีอีกไหมอ่ะ น้องไปไหนหมดอ่ะ
นั้นมั้ง
นี่ก็จะเป็นยำไข่แมงดานะ
แม่ ยำรวมมิตรตำข้าวโพดค่ะ ไข่เค็มไหมแม่ ร้อยสิบบาทจ้ะ
แม่ไม่หมดอยู่ในตะกร้าข้างล่าง
ยำสองไข่เท่าไหร่ครับน้องเบส
สองไข่จะร้อยยี่ค่ะ อันนี้น้ำยำแยกค่ะ แล้วก็ดึงบิลใหม่มาให้พี่เลยค่ะ
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
หอยนางรมหอยนางรม
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ น้องเบสขอบคุณครับ
ค่ะ ยำหอยนางรมของใครคะ ของคุณน้าได้แล้วนะคะยำสองไข่
นี่หมูยอหมดแล้ว